สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ใน Arise Crossover นั่นเองนะครับผมซึ่งแบบนี้ก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไปดูเอ่อสรุปอัปเดตกันไปหมดละนะครับนะผมไม่ได้มาสรุปอัปเดตนะซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู relic ใหม่นะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้ผมผมรู้สึกได้ว่าช่วงหลังๆนี่คือมันอัปเดตเกี่ยวกับสายดาบล้วนๆเลยเว้ยนะครับผมนะเออคือค่อนข้างที่จะโคตรดีนะครับผมผมชอบเล่นสายดาบใช่ไหมทุกคนเออก็แบบดีมากนะครับผมนะทุกคนเออมันจะได้ไม่น้อยใจเหมือนสายเงาสายเงาแบบเออาเออะไรแม่งมีแรงนำดาบไปตลอดเลยทุกคนดูดิ ดูดิ เอ็ม อาร์ บวกนะครับผมนะไอ้เฮียดาบกูแม่ง เอ็ม อาร์ อยู่นะมันแม่งดาบคือแบบว่า สองมาตรฐานนะเออแม่งแรงดาบไม่เคยจะตามทันแรงเงาเลยนะครับผมนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวพาไปดู relic ใหม่กันดีกว่าซึ่งผมเพิ่งได้มาเลยนะครับผมก็ไม่ได้แบบ เอ่ออันนี้ครับผมอันนี้คือ relic ใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งบวกเลเวล Shadow แปดสิบสามนะสายเงาก็ต้องหานะครับทุกคนนะแล้วก็สายดาบก็ต้องหาเหมือนกันนะมันบวกเอ่อ weapon damage สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะเอ้ยสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ฮะสำคัญเลยนะมันบวกเอ่อ weapon level ด้วยนะครับนะอุ้ย ดูดิ อันนี้คือโคตรดีนะบวก weapon level ด้วยนะครับนะทุกคนแต่ว่าเลเวลเงามันบวกเยอะกว่าคือแบบมันอวยไปทางเงามากกว่าอยู่ดีนะแต่ว่าอย่างน้อยก็แบบมีเลเวลดาบเพิ่มเข้ามาก็ถือว่าให้สายดาบได้แบบ มี relic ให้เล่นพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนะทุกคนแล้วก็ relic อันนี้ของด่านเอ็กคโนนะครับนะทุกคนของด่านล่าสุดหรือเกาะล่าสุดนั่นเองนะครับนะก็จะบวกเลเวลเงานะห้าสิบสองแล้วก็บวกเลเวลดาบสามสิบสามอันนี้คือค่อนข้างที่จะดีนะครับนะทุกคนแล้วก็อีก relic หนึ่งนะครับนะทุกคนจริงๆมีหลาย relic เลยนะผมไล่ดูว่าเพราะผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันนะอันนี้ นี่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  relic ใหม่นะครับนะเป็นหัวใจนะครับหาได้จากทะเลทรายนะครับนะทุกคนแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะหาได้จากทะเลทรายนะครับนะทุกคนนี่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 เห็นป่ะบวกเลเวล weapon ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่ได้จากด่านทะเลทราย แค่นี้เหรอเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง หาได้จากด่านทะเลทรายนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอัพแบบให้มันเต็มๆด้วยไม่รู้ว่า ของพอหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องลองดู เนี่ยหาได้จากด่านทะเลทรายนะครับ อันนี้ผมได้แล้ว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 อ๋อก็อ๋อก็คือครบแล้วนี่หว่าเออครบเลยครบเลย ครบเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปตีบวกเลยแล้วกันนะครับนะ เขาเรียกว่าอัพให้มันแบบโหดๆผมเปิดเสียงเนี่ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ <laughs> เสียงเกมเงียบเหงามาก โอเค หัวใจ อันนี้ก็ต้องตีแต่ผมจะตีหัวใจก่อนแล้วกัน หัวใจหัวใจเอาระดับสูงสุดนะ A สูงสุดแค่ A เหรอ โอเค ปะ นี่ฮะ ที่ผมสนใจนะก็คือ weapon level นะครับทุกคน ป้าบยี่สิบสี่ยี่สิบหกโอ้เพิ่มทีละสองเวล แม่งดูเงาเงาเพิ่มทีละกี่เวลดูนะ เจ เอ็ม ซี ไปแปดสิบเอ็ดอะเงา เลเวลดาบเพิ่มเพิ่มทีละสองโอ้กูร้อง จะโอยสายเงาไปไหนโอเคฮะ แล้วก็ relic นะครับ นี่นี่ relic อันนี้ อัพเลยโอ้เพิ่มทีละเวล โอ้ยังใช้ใช้ไปเถอะเพราะว่ามันไม่มี relic อันไหนที่เราได้ใช้แล้วทุกคน <laughs> แม่งได้ทีละเวลนะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีนะน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ relic ใหม่ ก้ามปูเออผมขอดูก้ามปูมัน ก้ามปู นี่นี่นี่ก้ามปู บวก Shadow Level นะสามสิบสามแล้วก็ Weapon Damage อุ้ย ลองลองไปตีบวกดูฮะ Weapon Damage อาจจะเพิ่มสักเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองลองดูลองดู อ่ะ โอ้สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่า ได้ไหมก็ได้อยู่นะเอ้ยแต่ว่ามันโหดอยู่นะทุกคนมันบวกเอ่อมันบวก Shadow Level นะครับ Shadow Level ประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ เจ็ดสิบสองป่ะ เนี่ยดูดิถือถือว่าเพิ่มเยอะนะสำหรับสายเงาผมแนะนำไม่หา แต่ว่าสายดาบของผม ผมจะใส่แทนอะไรดีครับตอนนี้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเสียดายเหมือนกันนะเอานี้ทิ้งไหม เอานี้ออกครับแล้วก็ใส่ เอ้ยเดี๋ยวพาพามาดูเลเวลดาบก่อนแล้วกัน เนี่ยตอนนี้ damage ดาบของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ เอ็น โอ วี จี นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใส่ relic ดูนะว่ามันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับ โอเคใส่ไปป้าบเข้าให้ เสร็จแล้วก็ใส่แทนอีกหนึ่งอันซึ่ง relic ผมใส่ได้น้อยนะเพราะว่าผมไม่ได้อัพสาย relic มานะครับทุกคนเออ กดผิด ใส่นี้เพราะว่าสาย relic สาวของดาบมันแทบไม่มีอะไรผมก็เลยแบบแทบไม่ไม่จำเป็นต้องอัพสายดาบนะครับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ดู damage ดาบครับ อุ้ยขึ้นมาเป็นยี่สิบ ที จี ครับทุกคนเฮียวันนี้ <laughs> ผมว่าสายเงาก็น่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าสายดาบขึ้นมายี่สิบ ที จี ก็ถือว่าโหดแล้วครับทุกคนภูมิใจละนะครับทุกคนแล้วก็คูณกับ skill ดาบประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับทุกคนก็ยี่สิบ ที จี ขึ้นไปสองร้อยยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้อะคำนวณกันเองนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไปลอง damage กันดีกว่าครับ ดี พี เอส ครับทุกคน ตีตีตี เอ้าโอ้ตกใจครับเป็นสองร้อย สามร้อยนะครับสามร้อยโอ้โหสามร้อย ที จี เดี๋ยวไปลองลงระดับ insane ดีกว่าฮะทุกคนผมคิดว่าอัปเดตนี้น้องๆน่าจะผ่าน insane กันหลายคนนะเดี๋ยวก็ต้องลองดูไป ลองดูฮะอุ้ยมันโหดจัดเลยทุกคนสายดาบอะโอ้โหแต่ใครสายเงาโหดเท่าไหร่ damage เท่าไหร่ก็มาขิงบอกกันได้นะครับทุกคนผมจะได้รู้ว่า meta แบบสายเงาเขาไป damage เท่าไหร่กันแล้วนะครับทุกคนจะได้แบบจะได้รู้อ่ะเออนะครับว่าสายดาบกับสายเงามันแตกต่างขนาดไหนก็โอเคระหว่างเราโหลดนะผมขอเรียกโปรโมทแอปก่อนกันละกันนะฮะแอป UgPhone นะแอป เอ เอฟ เค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอป เอ เอฟ เค ครับผมแนะนำแอป UgPhone เลยนะครับนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับนะโหลดแล้วอย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะได้สิทธิ์ใช้ทดลองฟรีนะครับแล้วก็ได้เพชรฟรีด้วยนะครับนะทุกคนก็ผมก็ใช้แอปนี้แหละในการ เอ เอฟ เค หา relic หาอะไรนะคือแบบมันง่ายมากนะประหยัดเวลาชีวิตได้แบบโคตรดีนะครับผมนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วนะ ตอนนี้ร้านสปอนเซอร์นะครับนะกำลังมองหาอยู่เหมือนกันนะครับนะทุกคน ใครที่สนใจเป็นร้านสปอนเซอร์อ่าแบบร้าน Roblox อะไรเงี้ยกีฟกีพงกีพานะก็ติดต่อมาได้นะครับทุกคน ตอนนี้แบบไม่มีฮะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะครับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะผ่านเฮ้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวต้องลองดู ดูนี่ สายเงาต้องไปแบบหลักร้อย ที จี แน่เลย มันมันก้าวกระโดดอะเชื่อไหมสายเงาน่าจะตัวนึงน่าไปหลักร้อย ที จี ฮะ เพราะว่าแรงมันโหดกว่าไง แล้วก็ relic มาใส่ได้เยอะกว่า คือแบบอัปเดตมานี้คือแบบว่าสายเงาแบบ แบบเลเวลสายเงาแบบลืมๆเลยโคตรโหดอะ โอเค เดี๋ยวลองดู ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวผมก็อาจจะกลับไปสายเงาแล้ว เพราะว่า <laughs> สายดาบมันก็โหดแหละ แต่ว่าต้องรอ relic ให้มันเยอะๆ หรือไม่ก็ต้องรอแบบแรงดาบมันเท่ากับเงาอะทุกคน อืม ไม่งั้นไม่ได้เล่นอ่ะ เฮ้ยทุกคนเริ่มเริ่มตึงละเริ่มตึงละอันนี้เริ่มตีไม่ทีเดียวไม่ตายแล้วดูดิ โอ้ยผมว่าผมผ่านว่ะ ได้ผ่านละ ทรงนี้ รอ ulti ulti ออกครับบั้มตายเลย <laughs> ulti ออกปุ๊บตายเลยอุ้ยโคตรแรงอะ ulti ผมอะ เดี๋ยวรออีก สีเหลืองฮะโอ้อีกนานเลย ulti ผม โอเคเดี๋ยวดู ulti ดาบรองผมนะทุกคนว่าดาบรองผมจะทำ damage ได้เท่าไหร่ แค่นี้เหรอ <laughs> ลดไปข้อเดียวนะครับทุกคนอันที่แรงจริงก็คือดาบหลักนะครับผมเพราะว่า damage แบบมาจากดาบหลักเดี๋ยวดูนะ อีกไม่กี่ที โอเคเดี๋ยวรอดู ulti ดาบหลักนะทุกคน บังตาย <laughs> มันโคตรแรงนะครับทุกคน ulti ดาบหลักอ่ะ โอ้โหซึ่งไอ้ดาบอันเนี้ยมันหาได้แค่อันเดียวด้วยในประเด็นเนี่ยดูดิหาได้แค่อันเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราลงรอบซ้ำมันจะได้เป็นดาบดำอันนี้แทนนะครับทุกคนผมก็งงกันว่าทำไมนะ แม่งเสียดายจริงดูดิ damage ห่างกันแบบโคตรเยอะ up ดิ up อันนี้คือผมใส่แบบสายดาบหมดเลยนะ up ดิปั๊มเข้าให้ ใช้ตังค์อัพก็แพงแพงครับ เอ้ย ulti สายดาบผมจะมาแล้วทุกคน เดี๋ยวรอดูนะว่าเลือดมันจะหายไปกี่ข้อนะ ดูนะ สองร้อยสี่สิบเก้า ยู ที จี ครับ อุ้ยโห เริ่ม <laughs> เริ่มละ <laughs> เริ่มไม่เข้าละ เริ่มไม่เข้าแล้วทุกคน อันนี้ ulti ดับลอง ไม่เข้าแล้วทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไรผมว่าผมคิดน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมจะลองกดน้ำยานะครับทุกคน ผมลืมเลยว่าผมมีน้ำยาด้วยนี่หว่า ปาบเขาให้ครับ ดู damage กันดีกว่า damage พุ่งไปเท่าไหร่ เป็น สามสิบ ที จี นะครับทุกคน เพิ่มมาอีกสิบหนึ่งนะครับทุกคน ก็ถือว่าโหดอยู่ โอเคนะฮะ ผมว่าผมน่าจะไหวแค่ด่านนี้นะครับทุกคนดูดิ ชั้น เก้าสิบแปด นะ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ตายก็ เก้าสิบแปด แล้ว เหลือเวลาแค่เจ็ดนาที ไม่น่าผ่านวะทุกคน โอ้โห แต่ว่ามาไกลอยู่นะ ตอนแรกผมจะติดอยู่ประมาณที่ชั้น เก้าสิบห้า นะครับนะ เพิ่มมาสองชั้น แม่งเอ้ย โอเคนะครับนะทุกคน ดูดิ โอ้โห เลือดตัวชั้น เก้าสิบแปด สิบสี่ ที เอ้ย ดี ที จี นะครับ โอ้โห แม่งโซโล่น่าจะอีกนานนะครับนะทุกคน โอเค ก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับนะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถที่คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะทุกคน ก็ว่าบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย